ดูสิลูกแมว ตัวแล้วนี่นี่กำลังนอนอยู่ใต้นี่ตัวนะ โอ้สองสามตัวได้เหรอ ดูตาแต่ละตัวขี้ตาเกาะเต็มเลย มันก็เหมือนกัน เมื่อกี้เห็นตะกรวดตัวเบลอเลยวิ่งอย่างนี้ โอ้ยเป็นห่วงลูกแมวจังเลยว่ะ นี่โยนใส่ให้เขามากินไง อาหารเม็ดเนี่ยเขากินอยู่ นั่นเขาก็กินอยู่ อาหารเม็ด คือไก่ทอดชิ้นนี้ อืมเป็นห่วงลูกแมวจังเลยว่ะจะรอดไหมวันนี้ดูสิมันตะกรวดวิ่งตรงมาที่เบลเลอร์เลยในเนี้ย มันวิ่งเข้าทางเนี้ยเมื่อกี้ โอ้ my god เจ้าช่วย นี่ในวัดหัวกระบือ พระรามสอง เอาข้าวมาให้แมวทุกวัน เจริญบุญท่านที่ดูรายการนี้ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม นี่ฝั่งพญานาค ศูนย์ เก้า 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ดูดวงฟรีชีวิตท่านมีคำตอบ ฝากแชร์ไลน์นะครับท่านที่จะมาเอาลูกแมว อาจจะเป็นญาติตระกูลโยมที่มาเกิดแล้วถึงเวลาท่านต้องมารับเลี้ยง เป็นที่ส่งบุญมาเอาได้เลยนะครับในวัดหัวกระบือ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเมนนี่แหละนี่คือเมนป่าช้า ฝั่งตรงข้ามส่วนตรงไปทางโน้นก็คือเข้าไปในวัดหลวงพ่อโต นะครับ นี่พราหมณ์จะออกทางนี้สะดวกสะดวก วันนี้ก็ ที่นี่เขาจะมีสังสรรค์กันทุกวันเลย วันนี้เมนเมนยังไม่ได้ปิด นะครับ ที่เราสัง <laughs> เขาเรียกว่าสังสรรค์ สังสรรค์สู่ปูม มันก็เพิ่งมาตั้งกัน ไฟวิบวับวิบวับอยู่นะ ไฟแสงสี นั่งรอกัน โชคดีทุกท่านนะครับ เจริญบารมีมาเอาแมวไปเลี้ยงนะครับ เป็นบรรพบุรุษของโยมนั่นแหละ คือเรียกเทวดานางฟ้า เจริญบารมีทุกท่าน รับตั้งถอนศาลดูดวงฟรีมีคำตอบ ดูดวงฟรีเชิญโทรมาได้เลยนะครับ